ในบทนี้นะคะจะเป็นวิธีการจัดการผู้เข้าร่วมประชุมในฐานะเจ้าของห้องหรือผู้จัดประชุมผ่าน Google Meet ตั้งแต่การเชิญคนเข้าร่วม ปิดเสียงผู้เข้าร่วมประชุม และนำผู้ที่ไม่ต้องการให้เข้าร่วมประชุมออกไปนะคะ รวมถึงวิธีการสุดท้ายก็คือการล็อกห้องประชุมนั่นเองค่ะ เพื่อที่จะให้เรานะคะมีความปลอดภัยในการประชุม เดี๋ยวเราไปดูกันเลยค่ะ
ค่ะสำหรับในกรณีที่มีผู้ที่อยู่ในห้องประชุมเรานะคะ แล้วทำเสียงรบกวนนะคะ
อ๋อเดี๋ยวแป๊บนึงนะคะ
เราสามารถที่จะไปปิดเสียงของผู้ที่เข้าร่วมได้นะคะ หรือว่าณตอนนั้นเนี่ยถ้าเรารู้สึกว่าผู้เข้าร่วมของเรานะคะ จะมีปฏิกิริยาหรือว่ากำลังทำอะไรบางอย่างอยู่แล้วรบกวนผู้เข้าร่วมนะคะ เราก็สามารถที่จะเอาคนเข้าร่วมของเรานะคะ ที่จะเชิญออกจากห้องไปเลยนะคะ นี่นะคะ เราก็สามารถที่จะนำออกไปแบบนี้ได้เลยนะคะนำออกจากห้องประชุมเลยในระหว่างที่เรากำลังประชุมสำคัญอยู่นะคะ แล้วเราไม่ต้องการให้ผู้เข้าร่วมท่านนี้นะคะ อยู่ในห้องต่อเราก็สามารถที่จะเชิญออกไปได้เลยนะคะ ทีนี้มาดูวิธีการล็อกจอนะคะสำหรับการล็อกจอหรือว่าเป็นการควบคุมนะคะ อันนี้เราสามารถที่จะควบคุมการใช้งานต่างๆนะคะ ไม่ว่าจะเป็นการจัดการสำหรับการประชุมนะคะ นี่สามารถที่จะเปิดปิดได้นะคะอ่าถ้าเราไม่ปิดเราก็กดยกเลิกนะคะ แล้วก็หากเราต้องการที่จะแชร์หน้าจอเราก็เปิดนะคะ หรือว่าไม่ต้องการให้คนอื่นส่งข้อความเข้ามาในแชทเราก็สามารถที่จะปิดได้ ซึ่งในตรงนี้นะคะ หากเราต้องการให้ผู้เข้าร่วมเนี่ยทำอย่างไรหรือว่าจะล็อกอะไรเราก็สามารถที่จะปิดได้เลย และหากเราเป็นผู้นำเสนอเพียงผู้เดียวเราไม่ต้องการให้ผู้เข้าร่วมเปิดไมโครโฟนนะคะ เราก็ปิดตั้งแต่ตรงนี้ได้เลยค่ะ ไม่ต้องไปปิดตอนที่ผู้เข้าร่วมทำเสียงรบกวนนะคะ เห็นไหมคะว่าไมโครโฟนของผู้เข้าร่วมของเรานะคะ ก็จะถูกปิดอัตโนมัตินะคะ แล้วก็ไม่สามารถที่จะเปิดได้นะคะอ่าถ้าเราอนุญาตนะคะ เขาก็จะสามารถที่จะเปิดไมโครโฟนแล้วก็สนทนากับเราได้ หรือแม้กระทั่งว่าเราไม่ต้องการให้ผู้เข้าร่วมเนี่ยเปิดวิดีโอนะคะ อันเนี้ยเราก็จะถูกปิดไปเลยนะคะ ผู้เข้าร่วมของเราก็ไม่สามารถที่จะเปิดวิดีโอได้ อันนี้ก็คือการตั้งค่าการล็อกต่างๆนะคะสำหรับการใช้งานนะคะอ่าอันนี้ก็จะเป็นการดูผู้เข้าร่วมนะคะว่ายังเหลือเท่าไหร่นะคะ และหากเราต้องการที่จะไม่ต้องการให้อยู่แล้วนะคะ เราก็สามารถที่จะกดตรงนี้นะคะ แล้วก็สามารถนำออกจากสายได้เลยนะคะ หากเราต้องการปิดประชุมก็ปิดไปได้เลยนะคะ อย่างเช่นกดตรงนี้นะคะ เป็นการจบการประชุมนะคะ เมื่อเราเคลียร์บุคคลที่ไม่ต้องการออกไปแล้วนะคะ ก็กดที่จะหากจบการประชุมแล้วก็กดยกเลิกได้เลยนะคะ ก็เป็นการเสร็จสิ้นการประชุมค่ะก็กดจบการโทรสำหรับทุกคนนะคะ
ได้เรียนรู้วิธีคุมห้องประชุม อย่างเช่น การเชิญผ่านลิงก์และอีเมล และการปิดเสียงไมโครโฟนของผู้เข้าร่วม การเชิญผู้ที่ไม่เกี่ยวข้องออกจากห้อง และการล็อกห้องเพื่อความปลอดภัยของเครื่องมือเหล่านี้ จะช่วยให้การประชุมของเรามีระเบียบและปลอดภัยมากยิ่งขึ้นค่ะ